สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พาเที่ยวครับ แคมปิ้งจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ที่ตำบลนะครับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานลานแคมปิ้งที่สบายดีครับเขาจะเป็นลานแคมปิ้งเปิดใหม่นะครับ ซึ่ง วันที่เรามาใช้บริการเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ นะครับ แต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาใช้บริการนะครับ เขาก็จะรับ ผู้เข้ามาใช้บริการก็มาสัก สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับที่นี่ นะครับ ส่วนเรื่องค่าเข้าใช้บริการนะครับ ที่นี่เขาก็คิดเป็นรายหัวนะครับ หัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อคนนะครับ ก็มีจุดบริการปลั๊กไฟไว้ให้นะครับ มีห้องน้ำนะครับ มี น้ำแข็งให้ฟรีนะครับ มีบริการ Wi-Fi ให้เราใช้ได้นะครับ ในการมากางเต็นท์กัน ในครั้งนี้ครับ ต้องขอ ออกตัวไว้ก่อนเลยครับ ว่าเราเป็นแคมปิ้งมือใหม่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ยังไม่ค่อยพร้อมไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมมาก็จะมี ส่วนมากจะขาดนะครับ ไม่มีเกิน นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศธารน้ำตกที่ อยู่ในบริเวณของลานแคมปิ้งสบายดีนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็ จะเป็นจุดให้บริการนะครับ ในส่วนของที่เป็นน้ำดื่มนะครับ เขามีทั้งน้ำเย็นและน้ำร้อนไว้ให้บริการตรงจุดนี้นะครับ เราสามารถจะมา กดกรอกน้ำนะครับ เพื่อจะนำไปรับประทานได้เลยนะครับ แล้วก็ถังสีฟ้านี่ก็จะเป็นถังน้ำแข็งนะครับ ทางแคมป์เขาก็มีให้บริการไว้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาไม่คิดค่าใช้จ่าย มีให้บริการฟรีนะครับสำหรับผู้ที่มาใช้บริการนะครับผม นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ห้องน้ำนะครับ เขาจะแบ่งเป็น ห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงนะครับ จะแยกกันนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ห้องน้ำสะอาดครับ น่าใช้ มีให้บริการน้ำอุ่นด้วย นี่ก็เป็นรถของเราเองนะครับ มาจอดอยู่ด้านข้างนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่อยู่ในลานกลางเต็นท์ของ ลานกลางเต็นท์สบายดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ สถานที่สะอาดนะครับ หญ้าเขียว นะครับ น่ากางเต็นท์มากนะครับ อากาศร่มรื่นนะครับ เย็นสบายนะครับ ช่วงนี้อากาศก็ประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศานะครับ จะเป็น ปลายฝนต้นหนาว จุดนี้ก็เป็นจุดให้บริการเรื่องของปลั๊กไฟนะครับ เราสามารถจะนำมาเสียบได้เลยนะครับ ที่นี่เขาทำจุดต่อปลั๊กไฟให้เยอะมากนะครับ อยู่ใกล้จุดกับที่เรากางเต็นท์นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะไม่มีปลั๊กไฟใช้นะครับ จากที่ดูแล้ว ทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาทำไว้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเต็นท์นะครับเพิ่งถอยมาใหม่เลยครับของน้องชายนะครับ ตัวนี้เอามาจากโลตัสนะครับ ครั้งแรกนะครับ เอาก็เอามากลางเลย ซื้อเมื่อวานวันนี้มากลางอย่างนี้ประมาณนี้เลย นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ดีครับ ทดสอบมาแล้วนะครับ กันน้ำค้างกันอะไรได้ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเต็นท์สองชั้นนะครับ สามารถจะถอดออกมาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของลุงตี้เองครับ ซื้อมาลองเล่นๆขำๆนะครับ แต่ไม่ขอแนะนำนะครับ ในงานภาคสนามจริงๆแล้วเนี่ย มันจะไม่กันน้ำนะครับ ด้านในก็จะเป็นที่นอนเป่าลมครับ ซื้อมา งานนี้โดยเฉพาะครับ หลังจากที่ได้ใช้งานดูแล้วก็ใช้งานได้ดีครับ นิ่มดีครับ ไม่เจ็บหลังนอนสบายนะครับ ตัวนี้ ผ้าห่มนี้ก็เอามาจากบ้านเองครับ เต็นท์หลังนี้ก็ซื้อมาลองใช้ครับ ราคาประมาณ สี่ร้อย บาทเองนะครับ ก็ตามคุณภาพตามราคานะครับ ตัวนี้ของเพื่อนน้องชายครับ ซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ เขาก็ใช้มาหลายหลายปีแล้วครับ อ๋อ ใช้มานานหลายปีแล้วนะครับ ก็ ผ่าน มาหลายสนามครับ วันนี้ก็มาจากพิษณุโลกเลยครับ เต็นท์หลังนี้ก็พาลูกพาเมียนะครับ ขับรถล่องลงมาจนถึงสระบุรีนะครับ ครับเต็นท์ตัวนี้ก็เป็นเต็นท์ทรงสามเหลี่ยมนะครับ ก็เหมาะที่จะแบบกางในร่มซะมากกว่านะครับ เพราะว่าพื้นด้านล่างเขาเนี่ยก็ไม่กันน้ำนะครับ โดนฝนหนักๆ โดนน้ำหนักๆก็จะทนไม่ไหว ตรงนี้ก็เลยแต่ว่าเราบังเอิญเรามีฟลายชีทติดมาด้วย ก็ยังพอสู้ไหวครับ ด้านล่างก็ ปูแผ่น ผ้ายางกันชื้นนะครับ เป็นผ้ายาง พี อี นะครับ กันน้ำตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าครับ เวลาเช้าวันนี้ก็แฟน พี เอ เอ แฟนลุงตี้เองนะครับ ก็ พี เอ นะครับ ตื่นมาก็ ขึ้นมา ลิฟกาแฟนะครับ ยามเช้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่เราตื่นนอนกันเรียบร้อยแล้วก็จะมารอ รับประทานอาหารเช้ากันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของราคาตรงที่ก็จะมีขึ้นขึ้นให้ดูบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่คิดอยากจะ ลองหาซื้ออยากจะพออยากจะทราบราคานะครับ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ยังไงก็จะมีลงไว้ให้บ้างนะครับ ตรงไหนที่สามารถลงรายละเอียดไว้ให้ได้ก็จะลงไว้ให้นะครับ นี่ก็เป็น เพื่อนของน้องชายนะครับ อันนี้น้องก็เป็นน้องเบียร์นะครับ เป็นทหารนะครับ อันนี้ก็ รับอาสานะครับ เป็นพ่อครัวนะครับ ในตอนเช้ารับทำอาหารทานกันตอนเช้ากันนะครับ อากาศดีครับตอนนี้นะครับ อากาศ สดชื่นมากครับ แจ่มใส อากาศไม่เย็นมาก ตอนเช้าก็ร่วมกันรับประทานอาหารเช้านะครับ นานๆได้มีโอกาสมาเที่ยวแบบนี้ทีก็มีความสุขนะครับ ในการมาเที่ยวครั้งนี้ครับก็หลายๆอย่างก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่กันจริงๆนะครับ ส่วนที่แนะนำเลยก็ต้องมีเก้าอี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาตั้งแคมป์นะครับ สามารถเตรียมชุดเก้าอี้โต๊ะวางอาหารมาได้ด้วยยิ่งดีใหญ่นะครับ ที่นี่สระบุรีเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งครับ ระหว่างทางเข้าเนี่ยเขาจะมีร้านค้าตลอดทางเข้ามา สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมนะครับ อาหารมาเนี่ยก็สามารถจะมาหาได้ จะหาซื้อของได้ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ก็ น้องเบียร์ครับ
เดี๋ยว ฉันมัวเที่ยวอยู่
น้องเบียร์ก็โชว์ฝีมือการต้มไข่ออนเซ็นนะครับ แล้วก็ปิ้งขนมปังครับตอนเช้าทานกับกาแฟ
ฉันผ่านหน้าปากซอยแล้วนะ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ผมเองก็ยังไม่มีพิกัดลงให้นะครับ เนื่องจากว่าสถานที่ แคมปิ้งตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ แต่เขาก็จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ มันก็เลยยังไม่มีพิกัดแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ลงไว้ให้เพื่อนๆที่สนใจที่จะมานะครับ แต่คิดว่าไม่ช้านี้ ทางผู้ให้บริการก็คิดว่าเขาน่าจะมีทำเพจนะครับ ทำเพจทำ เฟซบุ๊ก ปักพิกัด ลงเบอร์ติดต่อให้กับผู้ที่อยากมาใช้บริการนะครับ ในการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็ ระยะทางนะครับ ถ้าปักหมุดจากกรุงเทพมาถึงพิกัดตรงนี้นะครับ ลองดูแล้วก็ประมาณสัก หนึ่งร้อย กว่ากิโลนะครับ หนึ่งร้อย ต้นๆนะครับ ไม่ห่างจากกรุงเทพนะครับ สามารถจะเดินทางไปกลับสะดวก ใช้เวลาในการเดินทางไม่นานนะครับ จากกรุงเทพมาก็ประมาณสักชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ ถึงสถานที่กางเต็นท์แล้วนะครับ ก็ท้ายวิดีโอนี้ก็มีการเก็บภาพบรรยากาศนะครับ สวยๆนะครับ ในบริเวณของลานแคมปิ้งมาฝาก นะครับ ส่วนเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ เรามีการซื้อมาลองเล่นลองใช้กันดูเนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองวางลิงก์ไว้นะครับ ชี้เป้าให้นะครับ ว่า จะซื้อได้จากตรงไหนลองเข้าไปค้นหาดูข้อมูลดูราคากันดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมา ลองแคมปิ้งดูบ้างนะครับ